งานนี้ทรงสมัยต้องออกมาโพสต์บ้างแล้วค่ะ ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องชุดพิธีเปิดโอลิมปิกเกม 2024 ของทีมชาติไทยค่ะ ที่มีดราม่าล่าสุด เมื่อวานค่ะก็ได้มีการแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องดราม่าชุดพิธีการของทีมชาติไทยค่ะ ก็ได้มีการโยงว่าทางทรงสมัยเนี่ยเป็นฝ่ายตัด แล้วก็โยงว่าทางนักกีฬาเนี่ย request ว่าอยากจะได้เสื้อตัวใหญ่ๆ หรือว่าอยากจะได้เสื้อที่มัน oversize ค่ะ แต่ว่าทางปอป้อค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะว่า ไม่ได้ขออะไรเลย จุดๆๆ ขอเป็นกำลังใจจากทุกคนแทนนะคะ พร้อมสู้สุดใจในการแข่งขัน ล่าสุดค่ะ ทรงสมัยซังฮีเขาก็มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดราม่าดังกล่าวนี้ค่ะ เขาบอกว่าทรงสมัยซังฮีค่ะ ขอชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนทางเราเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องชุดพิธีการนักกีฬาไทย ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นค่ะที่เขาระบุด้วยว่า ทางทรงสมัยซังฮีเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นค่ะ จากรุ่นคุณปู่มารุ่นคุณพ่อ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นทายาทตรงรุ่นที่ 3 ค่ะ ซึ่งก็เข้ามาสืบทอดการทำธุรกิจ ทางเรามีความตั้งใจในการพัฒนาโดยผสานความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมา 80 กว่าปี เข้ากับความร่วมสมัยของโลกที่เปลี่ยนไปค่ะ และเขาก็ยังพิมพ์ต่ออีกค่ะว่าทางบริษัทเนี่ยขอขอบคุณทุกคำถามทุกความคิดเห็น แล้วก็ความสนใจจากเหตุการณ์นี้ และเขาไม่ขอออกความเห็นเนื่องจากรสนิยมเป็นเรื่องของบุคคลค่ะ ทางเราขอให้เกียรติผู้ออกแบบทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ เอาละค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนมีการโยนกันไปโยนกันมาค่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้บทสรุปเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ แต่ว่าเราทุกคนค่ะก็อย่าลืมติดตามเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยของเราในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสกันด้วยนะคะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ